ไปฝันพวกลูกหลานหลวงปู่นะคะ อืม
กัมพูชา
ใช่ค่ะ
โอ้เขาฝันว่ายังไงคะ
ว่าหลวงปู่ไปกระซิบบอกเขาเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลย
ไม่ได้เยอะค่ะ
โอ้ถูก
ได้เท่าไหร่ไม่ได้เยอะ
ไม่บอก <chuckles>
ไม่บอก
ได้เลขมาจากไหนคะ
พอดีมันตรงกับเจ็ดเก้าด้วยนะคะ
ตรงกับเจ็ดเก้าด้วย
เลขตัวเองด้วย
เลขตัวเองด้วย
อ๋อค่ะ
วันนั้นเลขวัดหลวงปู่เจียมให้เลขอะไรคะวันนั้น
เออ เห็นพวกชาวต่างชาติเขาบอกว่าหลวงปู่เขาไปฝันพวกลูกหลานหลวงปู่นะคะ อืม
กัมพูชา
ใช่ค่ะ
โอ้เขาฝันว่ายังไงคะ
ว่าหลวงปู่ไปกระซิบบอกเขาเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลย
ใช่
โอ้โห
แต่เลขประจำหลวงปู่ด้วยนะคะเจ็ดเก้า
อืม
เอาเจ็ดเก้านี่เลขประจำหลวงปู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกจำหลวงปู่เจ็ดเก้า
เพราะห้าหนึ่งออกไปแล้วเนาะ
แล้ว
อืม
วันที่สิบห้าก็หนึ่งห้าไงคะงานหลวง
ห้าหนึ่งนี่เลขอะไรคะ
วันเกิดหลวงปู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็เจ็ดเก้าเป็นเลขของหลวงปู่เป็นเลขเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะเลข เลขประจำหลวงปู่นะคะเจ็ดเก้า อ๋อถ้าลูกศิษย์เขาก็จะ
อืม
รู้เนาะใช่
จะรู้ใช่ไหมเฉพาะลูกศิษย์นะคะ
ใช่
หลวงปู่มรณะ กี่เมื่ออายุเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดเก้า ตั้งแต่สี่พศสองห้าสี่เก้าค่ะ
สี่เก้า
สองห้าสี่เก้า
ใช่ตอนนั้นท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปี
อ๋อถึงว่าลูกศิษย์ก็เลยได้กัน
อืมใช่ ใช่โอ้ยดูขนลุกเลยเนาะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เจ็ดเก้าออกเลยสี่เก้าเนาะ
เนาะ
งวดนี้สี่เก้าไหม
อ๋อพศอะไรนะ
ไม่รู้
ละสังขาร
ละสังขาร
เมื่อพศสี่สิบ
สองห้าสี่เจ็ดโอ้สี่เก้าใช่ใช่หนึ่งหนึ่งกันยาสองห้าสี่เก้า
สี่เก้า เก้าสองห้าสี่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ได้โชคใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เห็นว่าเขาถูกกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถูกเยอะค่ะ บางคนเขาก็ได้สามตัวด้วยนะ
อืมเจ็ดเจ็ดเก้านะ
ใช่ฉันว่า วันตอนงานบวงสรวงอะแต่ก็ได้ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงใคร ค่ะ
ปีนี้ได้เหมือนกันเลยได้ ไม่บอกว่าได้เท่าไหร่
ไม่เยอะ
อ๋อถ้าเป็นแสนนะบอกแน่นอนนะครับ
ไม่เยอะหรอกค่ะ
ลูกศิษย์หลวงปู่เจียมได้หมด
ได้หมดทุกคนนะครับ
ค่ะ
งวดนี้ได้ชอบมาหรือยังชอบเลขยังงวดนี้
ยังเลย
คิดว่าจะตามตัวไหนงวดนี้
คิดว่าจะตาม เลขวันนั้น สี่ศูนย์เก้ามั้งที่เห็นในขันน้ำมนต์
โอ้สี่ศูนย์เก้าในขันน้ำมนต์ยังไม่ออก
โอ้
ยัง
ขันน้ำมนต์ตรงไหนคะพี่
จะมาตามงวดนี้
โอ้ก็มีหลายที่ข้างในที่ว่า เขาข้างในเนี่ยวันที่เขา สวดนะคะ อืม
เลขออกที่ขันน้ำมนต์สี่ศูนย์เก้า
ใช่
แต่ยังไม่ออก
ยัง
เต็มออก
ต้องตามเนาะ
ต้องตามเนาะเพราะว่า
ใช่
มันออกเลขเจ็ดเจ็ดเก้าสามตัวไปแล้วก็เลยจะมาออกงวดนี้
อ๋อศูนย์สี่เก้าตรงกับพศไง
เออใช่
พศ
มรณะก็ศูนย์เนาะเอาง่าย
ศูนย์
อ๋อ
ๆศูนย์
สี่เก้าด้วย
แล้วแต่ละค่ะแล้วแต่โชคของใครของมันเนาะ
สี่เก้า ค่ะ ค่ะ
แต่ชอบไหมศูนย์สี่เก้าเนี่ย
ชอบชอบสี่เก้า
สี่เก้า
เนาะ
ใครเสียบสามตัวจับศูนย์ไป
ใช่แล้วแต่คนชอบอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ขอให้มีโชคนะคะลูกหลานหลวงปู่เจียมสาธุ
ขอบคุณค่ะสาธุ
ครับตอนนี้มา
ค่ะ
ค่ะ
ทำความสะอาดมาเริ่มมาช่วยดูแลแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะเริ่ม
ใครจะมาไหว้ได้เลย
ได้ค่ะ เข้ามาไหว้ได้เลยค่ะ
อืม
เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าเปิดค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ให้เข้ามาไหว้ข้างในได้เลยค่ะ
อืม
ขอพรได้ทุกอย่าง
อืม การที่มามีทำอะไรบ้างครับมาที่นี่มีบูชา
บูชาพวกบูชาเหรียญวัตถุมงคล ค่ะ
แล้วก็ขันห้าขันแปดมีไหมมีทำ
อ๋อจะมีช่วงทำตอนงานบวงสรวงเท่านั้น
เอาไว้ไหม
หรืองานตอนงานประจำปีหลวงปู่ค่ะ จะทำช่วงนั้น
แต่ตอนนี้
ถ้าเรามาสะเดาะเคราะห์เราก็ มาหาพระได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ ถ้าเรามาสะเดาะเคราะห์
อ๋อถ้าเราต้องการมาสะเดาะเคราะห์สามารถมาได้เลย
ได้ค่ะ
หาเจ้าวาดที่นี่
ค่ะ จะมีหลวง จะมีหลวงหลวงพ่อรินนะคะ
อ๋อ
หลวงพ่อรินอ๋อ
ใช่ค่ะมา
ดีต้อนรับค่ะ
ศิษยานุศิษย์ทุกท่านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดภยันตรายใดๆทั้งปวง
สาธุค่ะ ไปดูนะคะว่า
เราลองถ่ายอยู่ใกล้ๆหน่อย
เห็นตรงไหน ท่านผู้ชม ก่อนเข้าพระเจดีย์ อยู่ๆก็เห็นเลขนะคะ ไม่รู้เลขอะไร พี่ทำไมเลขนี้มาจากไหนอยู่ๆก็มีอย่างนี้ค่ะ พี่เห็นไหมวันบวงสรวง
ไม่มีเนาะไม่เห็นนะ
พี่อยู่วัดทุกวันไม่เห็นใช่ไหมคะ เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ใช่หลวงปู่ให้แล้ววันนี้
เนี่ยแหละคนมีโชคงวดก่อนเจ็ดเก้าเต็มเต็ม <laughs> ดีใจด้วยนะคะ
ศูนย์ศูนย์
ทำบุญได้บุญ
ศูนย์สี่ศูนย์เก้า
ค่ะ กราบสาธุ เลขแปดนะคะ เลขแปด ทูค่ะท่านผู้ชมเลขแรกตกลงมาเลขแปดนะคะ เลขที่สองก็สองแปดนะคะ สองแปด สาธุขอบารมีหลวงปู่เจียมนะคะ ให้โชคลูกหลานด้วยเถิดให้ลูกหลานหมดหนี้หมดสินสาธุสาธุแอดมินเสี่ยงเซียมซีขอหลวงปู่เจียมนะคะ หลังจากที่เข้าไปสักการะ สังขารท่านมานะคะ ก็เลขแรกนะคะล่วงลงมาเลขแปดแล้วก็เลขสองแปดแอดมินก็ตั้งจิตขอว่าขอวันที่หนึ่ง กุมภาหกแปดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีตั้งจิตตั้งใจขอพรเอานะคะ